ใช่ มันทำด้วย Unity นะครับ วับ เสียงดังมาก เอาล่ะ ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผมจีนุกเกมที่มีชื่อว่า Go to Bed นะครับ ก็เป็นเกมแนว Indie Horror สั้นๆ ที่จะใน itch.io เช่นเดิม นะครับ เราจะเป็นอย่างนี้กันทุกคลิปนะ เกมนี้เนี่ยเขาบอกเรานะครับว่า เราเนี่ยต้องเล่น โดยผ่านคือเขาใช้คำว่า situations นะครับ ก็คือเป็นสถานการณ์ที่ไม่รู้นะครับว่ามีกี่สถานการณ์นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือเหมือนว่าเขาทำแบบด้วยเกมแจมนะครับ ซึ่งเป็นการทำเกมที่ต้องช่วยกันทำแล้วก็จำกัดเวลานะ ก็เป็นว่าเริ่มเลยนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะไปเลย สถานการณ์ที่หนึ่ง ไปนอนซะ ไปนอนซะ ไปนอนซะขยับไม่ได้นะครับ เวิร์บได้แล้วนะ ก็กราฟิกแบบ PS1 นะครับ ตามสูตรเกม Indie Horror กด E เพื่อใช้ประตูโอ้ what the hell เวิร์บ เดี๋ยวนะ เรายังไม่ปิดหน้าต่างอีกเหรอแล้วฟ้ามืดแล้วนะ ขอร้องนะฮะ แล้ว อ๋อ คือเราต้องแบบ ดูแลบ้านตัวเองเงี้ยเหรอ ให้แบบมันแบบไม่มีอะไรมาหาเราได้ถูกไหม ก็คอนเซปต์เกมก็ดีนะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกผมไง ก็โอเค กด E เพื่อเปิดระบบนิรภัยนะครับ เรียบร้อย แล้วยังไงต่อ ล็อกประตู นะครับ เราปิดหน้าต่างแล้ว เราเปิดระบบนิรภัยแล้ว แล้วเราล็อกประตูแล้ว ก็น่าจะแค่นี้ปะ ก็บ้านเราก็เป็นแบบบ้านเล็กๆนะฮะ เหมาะกับการอยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ในthe middle of nowhere นะฮะ กองผ้ามีอะไรเนาะ ก็เป็นว่า เราปิดประตูแล้วเราก็ go to sleep นะครับ <laughs> ล็อกประตูยัง ถ้าผมตอบไม่จะเป็นอะไรบ้าง เพราะว่าผมล็อกแล้วนะ ตอบไม่ดู no อันนี้คือมันเกี่ยวไหมที่ผมตอบว่าไม่เนี่ย ปิดนั่นไหนยัง ลองตอบ yes นะครับ ว่าปิดแล้ว จะมีไหม โอเค แสดงว่า เปิดระบบแล้ว เปิดแล้วครับ เปิดระบบนี้ นิรภัยแล้ว โอ้ยเฮีย เอางี้เลยเหรอ ซ่อนมีดหรือยังนะครับ <laughs> ชิบหายแล้ว ยังนะครับ yes ตอบซ่อนแล้วแต่ไม่รอดแต่ซ่อนได้ไง Shit ก็นอนอยู่ ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้นฉันนอนอยู่นะครับ กูมีพระ อย่าเข้ามา <laughs> ล้มเหลวนะครับ มีคนเข้ามาได้นะฮะดีทายนะครับ ก็ตัวที่มาหลอกเรานะก็คือเงาดำๆบางอย่างที่มันแบบ เดินทะลุเตียงมาหาเรานะครับ โอเคก็ ไม่รู้ว่ามันต้องซ่อนด้วยอ่ะเนี่ยขนาดตอนนี้มันยัง interact ไม่ได้เลยอ่ะ ก็โชเดะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมซ่อนมีดแล้ว ปิดประตูแล้ว เปิดระบบนิรภัยแล้ว แล้วก็ปิดหน้าต่างแล้ว น่าจะครบถ้วนนะฮะ4อย่างแล้วนะ เอาจริงๆว่าคือเกมนี้มันก็เพิ่มความ awareness ให้เราได้นะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้แหละนอนนะครับ ผมตัดไปตอนที่มันถามเรื่องมีดเลยแล้วกัน โอเค ผมกลับมาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะ แต่ว่าเราซ่อนมีดนะครับ เราซ่อนมีด เป็นยังไง ตำรวจ เย้ แดกลูกโม่ไปซะไอ้เหี้ย ไม่ว่าใครจะเป็นตัวแล้วก็ตาม เจอกระสุนก็ตายหมดอ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ไม่มีใครเข้ามาได้นะ next station เลย สถานการณ์ที่2อะไรอะ นอนซะ ไปนอนซะ ไปนอนเถอะ โอเค เหมือนเราอยู่คนละบ้านนะครับ ดูแบบ ซอมซ่อ โอ้ปิดหน้าต่างก่อนเลย ผมว่ามันน่าจะง่ายแล้วปะเพราะว่า เรารู้ทุกอย่างแล้ว อันนี้คืออ๋อ โซนครัวนะครับ แล้วก็เราก็เปิดระบบนิรภัยแล้วล็อกประตู โอเคล็อก ก็หมดแล้วปะโอ้ มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมนะ เป็น ห้องใต้ดินเหรอ แต่ผม interact ไม่ได้นะ ผมย่อไม่ได้ด้วย เกมนี้ผมทำได้แค่เดินนะครับ กับกด E นะครับ แล้วก็เหมือนเป็นที่แขวนอุปกรณ์ทุกอย่าง นอนเถอะ น่าจะครบทุกอย่างนะครับ ผมซ่อนมีดแล้ว ปิดหน้าต่าง ล็อกประตู แล้วก็เปิดระบบนิรภัยแล้วเนาะ นอน <laughs> ยังไงต่อ บ้านแบบหรือยัง ฮะ ถามแค่นี้เหรอ ใช่ แน่ใจปะ แน่ใจ เยี่ยม อะไรวะ <laughs> แบบทำไมด่านนี้เขา ไม่ถามรายละเอียดอะ สถานการณ์ที่3โอ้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 ฮะฉันอยู่ที่ไหนอะ ทำไมฉันมาถึงมาที่นี่ได้อะไม่รู้เหมือนกันครับ เตียงนอนเลยปะ เผื่อได้ฉากจบนะฮะ นอนเลยกัน และไม่ฉันต้องการออกจากที่นี่ ครับ โอ้แล้วตอนนี้เหมือนแบบมีโซ่มีล่ามมีถังอะไรด้วยนะก็ โอเค เชี่ย โอ้ เหมือนเป็นโรงเชือดหมูนะครับฉันต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย ครับผมรับทราบครับ ออกทางไหนอะ นอกจากเชือดหมูก็จะเหมือนจะเชือดคนด้วยนะฮะตรงที่นี่นะฮะ ล็อก เยี่ยม เยี่ยมเลย ทุกอย่างก็ ดูซอมซ่อเหมือนเดิมนะ อู้ครั้งนี้มีเป็นตัวเลยเว้ย เป็นผู้ชายที่ ตูดเนียนดีดิ <laughs> อย่าลุกนะครับ ตายแล้วก็ตายไป อย่าลุก เสียงหาย กูบอกว่าอย่าลุก <laughs> เฉียด ได้กุญแจมานะครับ จะเอ๋ตัวเองมาอยู่ กูเดินชิดริมกำแพงแล้ว ชิดกำแพงแล้วชิดกำแพงแล้ว อย่านะอย่าตามฉันมานะกูชิดกำแพง มองข้างหน้ามองข้างหลังมองข้างหน้ามองข้างหลังมองข้างหน้า อู้อู้ไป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  เดี๋ยวนะ layout มันคุ้นๆ layout มันคลับคล้ายคลับคาว่า เป็นสถานการณ์ที่2ปะ ใช่ปะ แล้วมันก็เช็คหน้าต่างอะไรนะครับ เดี๋ยวนะ คือมันเป็นแบบ เป็นพาราด็อกเหรอครับ ที่เราแบบเราเป็น intruder ซะเองอะเราเป็นผู้บุกรุกซะเองอะแบบไม่ได้อะ เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวเช็คประตูดูนะครับ ไม่อะมันล็อกฉันต้องการโค้ดอะ อันนี้ มันปิดอยู่อะฉันต้องไปเช็ค สัญญาณเตือนภัยก่อนที่มันจะ ดังตอนฉันเปิดอะ มันถูกเปิดอยู่บางทีฉันอาจจะหาอะไรมาตัดมันได้นะ เอามีดนะครับ พวกเขาเอาทุกอย่างที่ใช้ได้ออกไปหมดเลย ถ้ามันไม่มีทางออกฉันอาจจะต้องกลับไป ลงไปที่นั่นนะ ผมงงอยู่นะ เราเปิดไปไม่ได้เลยเหรอ แบบ reverse เงี้ย เพราะว่า อ่ะ ไป ผมกลับก็ได้ เฮ้
ทำไมแกไม่นอน
ตาย แต่ผมว่ามันมีอีกฉากจบหนึ่งนะ ก็คือฉากจบที่แบบ ถ้าด่านที่สองนะ เพราะว่า สถานการณ์ที่สองนะครับ คือเขาถามเราเฉยว่าแบบบ้านปลอดภัยยัง ถ้าปลอดภัยแล้วก็ไปต่อเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ที่มันหลอกเราอะ ก็คือเป็นห้องที่มันนอนถูกไหม โอเค เดี๋ยวค่อยมาสรุปทีหลังนะฮะ แต่เอาเป็นว่าไปเก็บฉากจบอีกฉากจบดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปสถานการณ์ที่สองเลยแล้วกันครับผม ไป โอเค เรากลับมาใน สถานการณ์ที่สองนะฮะ โดยผมจะไม่ทำอะไรเลย นอนเลยครับ จะมีอะไรมาหาแล้วปะ แต่ผมว่าด่านที่สองอะ นี่ไง ถามเหมือนเดิมครับผม ด่านที่สองน่าจะแบบ เป็นตัวเลือกนะสำหรับฉากจบนะครับ เพราะว่าฉากแรกคือเราตายนะครับ เพราะว่าคนที่นอนเนี่ยก็คืออีคนในด่านนี้เนี่ยมันเปิดประตูมาแล้วแบบ ทำไมแกแบบไม่นอนประมาณนั้น นะครับ โอเค อันนี้ก็ speedrun ไปเลยนะครับ โอเคครับ ขึ้นมาแล้วนะ นี่ไง ไม่ทำอะไรเลย นี่ไง นี่ไง ไม่ทำอะไรเลยก็นี่ไง ออกทางหน้าต่างได้ชิวๆแล้ว มันเปิด ฉันออกไปได้ จ้าเหลือเกิน อันนี้คือฉากจบทั้งหมดนะครับ ก็ เอาเป็นว่านะครับสรุปในเรื่องง่ายๆนะฮะ ผมสรุปแน่ชัดไม่ได้งั้นผมจะ ทั้ง บอกความรู้สึกแล้วก็สรุปในเรื่องไปพร้อมๆกันแล้วกันนะผม ความรู้สึกผมเนี่ย ผมพูดเลยนะว่าเกมนี้ฉลาดมากนะผมชอบเกมนี้มากเพราะว่า ด่านแรกเนี่ยมันคือด่านที่เขาเนี่ยสอนเราเว้ยว่าเราอ่ะควรทำอะไร แบบเช่นแบบ เราต้องทำทุกอย่างตามรูทีนที่เขากะไว้ว่าแบบเขาถามละเอียดมากด่านแรกอ่ะ ส่วนด่าน2เนี่ยมันคือด่านที่เป็นจุดที่ทำให้ เราเนี่ยได้ฉากจบใช่ป่ะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยหรือว่าทำแต่ว่าไม่ครบเนี่ย เราอ่ะอาจจะหนีไปได้ในด่านที่3หรือว่า สถานการณ์ที่3นะครับ เพราะว่า สถานการณ์แรกอ่ะก็คือเขาสอนส่วน2ก็คือให้เลือกนะครับส่วน3ก็คือเฉลยทั้งหมดว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ แต่เอาจริงก็ไม่สามารถจะสรุปได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าแค่ มันสามารถเลือกฉากจบได้ว่ามันจบยังไงฉากแรกก็คือเราหนีได้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรเลยส่วนฉากที่2ก็คือเราตุยนะครับเพราะว่าเราไม่นอนนะฮะเรานอนไม่พอนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าก็ถ้าใครเนี่ยอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะหรือว่าทำอะไรก็ บอกมาได้นะครับอยากคุยกันก็เวลาทุกคนคอมเมนต์ให้กำลังใจผมก็มีแรงทำคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเหมือนเกมนี้นะครับก็ ให้ทุกคนก็ระวังตัวนะครับช่วงนี้นะฮะทำตัวให้ปลอดภัยที่สุดนะฮะล็อกบ้านล็อกหน้าต่างทำทุกอย่างให้มันปลอดภัยนะเพราะว่า สมัยนี้ขโมยขโจรมันเยอะเนาะก็เป็นว่า หรือไม่บางทีผมจะไปหาคุณก็ได้นะ